สวัสดีครับ ศุกร์สะดวกประจำวันศุกร์ที่ 21 เดือน มีนาปี 2025 วันนี้มีของมาแบ่งนิดหน่อยนะครับ เข้าเรื่องเลยแล้วกัน นี่ ใครหาอยู่เรียนเชิญ หาไม่ง่ายแล้วนะ ณ วินาทีนี้นะครับ หาไม่ง่ายแล้ว ถ้าจะเจอ ก็จะไม่ใช่สภาพ ค่อนข้างเดิมแบบนี้แล้วนะครับ ล่ำๆใหญ่ๆแบบนี้ไม่เจอง่ายแล้วนะ ผมไม่ได้ขู่นะเรื่องจริง เพราะว่าเนี่ยกว่าผมจะได้มาเนี่ย ไม่ง่ายนะ สำหรับพิมพ์ขี้ตาใหญ่หรือขี้ตาฐานสูงนะครับ องค์เนี้ย คือจะเรียกว่าหย่อนไหมมันก็ไม่หย่อนนะ ก็คือ ล่ำใหญ่ตามตำราครับ นึกออกไหม แต่แค่ว่าตื้นไปหน่อยนึงเท่านั้นเอง แต่เขาได้เรื่องผิว ได้เรื่องผิวได้เรื่อง คือครบถ้วนอ่ะ ดูง่าย ดูง่าย ดูง่ายมากนะครับ เนี่ย แล้วล่างผิวยังมีลักอยู่นะ ยังมีลักคุมอยู่บ้างนะครับ นะ มาดูเลย พิมพ์ขี้ตาใหญ่นะ หรือว่าขี้ตาฐานบ่อทองคำนะ นี่ เอ้ย ไม่ใช่ขี้ตาฐานบ่อทองคำดิ ขี้ตา ฐานสูงนะครับ นี่ องค์นี้นะ องค์นี้ได้ใหญ่ล่ำปักเลย แต่แค่ว่าประมาณว่าเขาอาจจะไม่เต็มฟอร์มนะ คือไม่ได้ลึกไม่ได้ชัดอ่ะ แต่ก็ สภาพนี้ก็หาไม่ได้ง่ายหรอกผมบอกไว้ก็เลยผิวพรรณแบบเนี้ย นี่ เห็นไหม ผิวลักเดิมๆ ถ้าลงกล้องพันเอกกับผมลองลงกล้องพันเอกแล้วแบบโอ้โห เนื้อมันโคตรมันเลยอะเนี่ยลักลึกยังอยู่นะครับ ไม่ได้ชำรุดเสียหายอะไร เพราะว่าปกติพิมพ์นี้เขาก็อยู่ระดับนี้แหละครับ ถ้าองค์ที่สวยๆก็คือลึกๆอ่ะ ลึกกว่านี้หน่อยนะครับ เนี่ย หย่อนไปหน่อย แต่ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย หาไม่ง่ายแล้ว ผิวแบบนี้นะ นี่ ผิวแบบนี้ไม่ได้หาง่ายแล้วนะ ณ เวลานี้นะ ปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็ท่านก็ลองไปส่องหาเองแล้วกัน เดี๋ยวจะหาว่าผมแบบมาปั่นราคา ผมไม่ได้ปั่นนะ นี่มีเม็ดกลงเม็ดกรวดนะครับ เม็ดลงเม็ดแร่นะครับ นี่ แล้วดูผิวเนี่ย นะ นี่ ผิวน้ำทองเอ่ย ผิวที่มีลักคุมอยู่เห็นไหมเนี่ย เนี่ยลัก เห็นไหม เข้าใจง่าย นี่ก้นนี่ก็คืออาจจะเสียดสีอ่ะ คือเวลาเขาเอาไปวางเอาอะไรเงี้ยก็จะเสียดสีก็จะมีการถลอกบ้าง แต่ก็ ยังไม่ได้เสียหายในคุณดูดิลายตามุ้งเต็มไม่หมดเลย เห็นไหม เนื้อเข้าใจง่าย เข้าใจง่ายมากๆ เนี่ย เอาไปแขวนได้เลยนะองค์เนี้ยแขวนได้เลยเนี่ย อ่ะนี่สำหรับขี้ตาใหญ่นะครับใครหาอยู่ก็เรียนเชิญเลยไม่ได้ง่ายนะคุณลองดูย้อนหลังดูว่าหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณลองดูดิว่าผมหามาได้ไหมผมหาไม่ได้ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะมันพอมีแต่ว่ามันจะเป็นสภาพแบบ สภาพมันไม่ได้เป็นแบบเนี้ย นึกออกไหมคือมัน คือฟอร์มมันไม่น่าไอเนี่ยครับ แต่จริงสภาพไหนก็ซื้อได้แหละจริงๆนะพิมพ์เนี้ยเอาว่ามันไม่ได้หาง่ายนะตอนนี้นะครับนี่ โอเค อ่ะใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับ 0942516989 นะครับโทรนะครับอย่าพิมพ์ไลน์นะครับพิมพ์ไลน์ผมไม่อ่านนะผมบอกไว้ก่อน นะโทรมาสอบถามเอาเข้าใจง่ายๆอ่ะต่อไปเป็นพิมพ์ขี้ตา ผมรู้ว่าหลายๆท่านอาจจะเห็นและอาจจะไม่รู้ว่าคืออะไรหรืออาจจะไม่ได้สนใจกับพิมพ์นี้เพราะว่าผมไม่ได้นำมาแบ่งเป็นครั้งแรกแต่ผมบอกไว้ก่อนนะ พิมพ์เนี้ย มันไม่ได้มีให้คุณเลือกเยอะมากมายนะคือผมได้มานิดหน่อยผมไม่ได้มีมากนะ นี่ก็คืออยู่ในกลุ่มพิมพ์หอพยัญนะครับอยู่ในกลุ่มพิมพ์หอพยัญแล้วเป็นพิมพ์เดียวกับบางคารด้วยนะครับ นี่ เป็นพระที่เอาไปแขวนได้เลยสำหรับพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับสามชายจีวรคว่ำนะครับ อ่ะดูเลยดีกว่าไม่จริงๆไม่ต้องมาโฆษณาอะไรเยอะเนี่ยแล้วผิวพรรณแบบนี้คุณดูเอา ไม่ต้องไปลุ้นอะไรครับ พระแท้แน่นอนครับการันตีให้7ชั่วโคตรเลยด้วยครับพระองค์นี้เป็นพระที่ เป็นพระ ไอพิมพ์ขี้ตากู่ขาวพระใต้นะครับพิมพ์นี้จะไม่เจอในไหเด็ดขาดนะครับพิมพ์นี้จะไม่มีในไหและมีจำนวนน้อยมากนะครับ นี่ เป็นกลุ่มที่อยู่ในหอพยัญนะผมขออนุญาตบอกไว้เลยตรงนี้ไม่ใช่ว่าคุณจะไปหาที่ไหนได้นะ ไม่ได้ง่ายนะผมบอกว่ามันมีไม่เยอะมันมีน้อยมาก เนี่ยอาจจะมีไม่ถึง หลักไม่เกิน100 องค์อ่ะมันไม่เกินหลัก100 องค์อยู่แล้วนี่แล้วคุณดูเนี่ยตรงคอย่นๆเนี่ย ผมมีอยู่นิดหน่อยผมก็นำมาแบ่งเพราะว่าตัวผมเองผมก็เก็บเหมือนกันพิมพ์เนี้ยแต่ว่าผมหาไม่ได้อีกเลยคือมันได้มาชุดเดียวล็อตเดียวแล้วก็ไม่มีแล้วเนี่ยดูลักเลิกเนี่ยคือคุณเอาไปแขวนเนี่ยนะ คือเท่เลยแหละคือเพื่อนไม่กล้าแซวแน่นอนเนื้อหาแบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหมสนิมเนี่ยลักเลิกอยู่ครบนะครับผิวเนี่ยยังไม่ได้ล้างน้ำเลยนะผิวแบบผิวกลุ่อะผิวแบบ เนี่ย พิมพ์นี้ไม่ได้มีให้มากๆนะผมไม่ได้พูดเล่นนะคือเก็บได้ก็เก็บเถอะครับเอาไปแขวนนะครับไม่ต้องเอาไปคิดอะไรมากครับคือเป็นพิมพ์ขี้ตาครับ นะ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ไม่ใช่เป็นของไปเก็บมั่วซั่วมาแล้วมายัดไม่ใช่นะผมมีคำตอบกับทุกจุด ทุกจุดนะครับ สามารถตรวจสอบได้พระชุดนี้ เป็นพระที่ขึ้นจากเขาพระใต้แน่นอนและจัดอยู่ในกลุ่มพิมพ์หอพยันอีกหนึ่งพิมพ์แต่อยู่ในตระกูลพิมพ์ขี้ตา ซึ่งพิมพ์ขี้ตาของกุเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีอยู่ประมาณผมแยกนะเฉพาะขี้ตาสามชายเนี่ยเท่าที่ผมสามารถหาได้นะณเวลานี้นะณเวลานี้นะรู้สึกจะมีอยู่3พิมพ์ก็คือจะมีพิมพ์นี้1พิมพ์นะครับแล้วก็มีพิมพ์ที่เป็นขี้ตาเข่าตุ่ม1พิมพ์แล้วก็อีกองค์อีกพิมพ์หนึ่งจะเป็นพิมพ์ขี้ตา จะออกชะลูดชะลูดหน่อยแต่พิมพ์ขี้ตาชะลูดนั้นน่ะตั้งแต่ผมเก็บมาผมเพิ่งเคยเห็นองค์เดียวนะ แล้วก็ส่วนพิมพ์นี้ลองมาก็คือพิมพ์นี้ นะครับมีอยู่หลักไม่กี่สิบองค์เองที่เห็นนะ แล้วส่วนที่เป็นขี้ตาเข่าตุ่มปัจจุบันนี้ก็บางตาเลยแทบจะไม่เห็นเลยแทบจะไม่เห็นเลย นะนี่ขนาดยังไม่ได้มาเผยแพร่ยังไม่ได้มาเปิดเผยนะครับคือคนที่เขารู้ว่าเขาเก็บกันมานานแล้วนะเขาไปแขวนเขาก็ไม่มีประสบการณ์อะไรกันมากมายแล้วแต่เพียงแต่ว่ากูนี้เขาไม่ได้รับการโปรโมทที่ดีนะจริงๆแล้วเป็นพระที่แท้นะแท้แบบชนิดที่ว่า คุณอยากหาพระหลวงพ่อเงินแขวนเนี่ย เอางี้อ่ะผมตั้งคำถามอ่ะไอ้หลวงพ่อเงินบางคารที่คุณแขวนอยู่น่ะคุณมั่นใจได้ยังไงว่ามันแท้ต่อให้มันองค์ประกอบมันครบมันพร้อมอ่ะ นึกออกไหม แต่อันเนี้ยมันขึ้นจากกู่จริงๆคนที่เขายังอยู่คนที่เขาเปิดกู่อะไรต่างๆเขายังอยู่เขายังสามารถตอบได้เขาสามารถการันตีได้แล้วคนที่เล่นหากันมาก่อนที่เขาเก็บอ่ะชาวบ้านอื่นน่ะ สามารถการันตีให้ได้นะครับ อ่ะ ตามนั้น ผมไม่ได้มาบังคับคุณรู้ว่าผมไม่ได้มาปลุกระดมให้คุณเชื่อเอาว่าคุณลองดูแล้วกันนะครับคุณสามารถเช่าหาได้ในราคาที่ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะณเวลานี้นะ อ่ะ อนาคตอีกเรื่องนะเพราะว่าปัจจุบันนี้ผมก็ได้คุยกับคนที่เขาเก็บสะสมแล้ว คือพระบางพิมพ์อ่ะควรจะต้อง โดยเฉพาะกลุ่มพิมพ์หอพยัญเนี่ยควรจะต้องมีราคาผมบอกไว้ได้เลยควรจะต้องมีราคาส่วนพิมพ์ที่อื่นๆน่ะที่มันมีที่ยังพอหาได้ปริมาณที่มันยังพอหาได้เรื่อยๆอันนั้นก็ว่ากันไปนะแต่ส่วนที่แบบพิเศษพิเศษนี่อย่างเช่นกลุ่มพิมพ์หอพยัญเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะไปหาที่ไหนก็ได้นะมันแพงมานานแล้ว มันไม่ได้ว่าเพิ่งแพงหรือบางพิมพ์เนี่ย มันก็เพิ่งจะมีการเปิดตัวนะแล้วปัจจุบันนี้ผมเชื่อนะว่าปริมาณพระเนี่ย ตอนแรกๆที่ผมไปผมก็รู้สึกว่ามันทำไมมันยังพอมีมาเรื่อยๆแต่ตอนนี้ผมบอกเลยนะมันเริ่มบางตาแล้วมันเริ่มจะมีพิมพ์ที่เขาแบบกักๆออกมาแล้วเพราะฉะนั้นปริมาณมันใกล้จะหมดเต็มทีแล้วผมเชื่อแบบนั้นนะครับ โอเคแล้วผมก็มั่นใจมากเพราะตัวผมเองผมก็แขวนพระกุนี้อยู่นะครับ โอเค นี่ใครสนใจเรียนเชิญนะ จริงๆเป็นพระที่น่าแขวนนะผมชอบมากนะคือมันเท่อะแขวนแล้วพิมพ์ขี้ตานี่มันแบบ มันได้เก๋าอะพวกเสือพวกมือปืนเก่าๆอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะแขวนพิมพ์ขี้ตานะ ตามประวัติหลายๆอย่าง โอเคต่อไป พิมพ์นิยมฐานสูง นี่ เนื้อหาแบบนี้ ไม่ต้องคุยอะไรกันมากแล้วมั้งครับนะไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะแล้วล่ะ ดูอย่างเดียว มีหน้าที่เอาไปแล้วก็ไปใช้อย่างเดียว <laughs> นี่ดูเนื้อหาให้ดีนะ ไม่ต้องโปรโมทเยอะ เนี่ยไปเลี่ยมพลาสติกดีๆแขวนนะครับไปเลี่ยมพลาสติกแขวนเนี่ยน้ำทองอะไรต่างๆเนี่ยลองไปดูลองนั่นดูใครที่ยังไม่มี ใครที่อยากใช้พระวัดขวางก็เรียนเชิญนะครับลองดูเอาไปศึกษาไปเปรียบเทียบนะ ไปแขวนใช้ได้เลยแหละพระองค์นี้เดิมทีเขาก็อยู่ในกรอบพลาสติกนั่นแหละ นะครับเนี่ยผ่านการใช้พอสมควรนะทิ้งร่องรอยการแกะออกจากกรอบมานะครับ เนี่ยเข้าใจง่ายมากๆเข้าใจแบบโคตรโคตรง่ายเลยนะครับไม่ต้องโฆษณาอะไรเยอะนะ ใครหาอยู่เรียนเชิญนะครับปัจจุบันนี้มันไม่ได้หาง่ายแล้วนะผมบอกว่ามันไม่ได้เจอง่ายนะแล้วก็ต่อให้เจอมันก็มีแต่มันไม่ใช่ราคาเหมือน เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ละตอนนี้มัน ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะรู้ว่าปริมาณพระมันเริ่มร่อยหรอจริงเพราะว่าส่วนตัวผมซื้อตลอดแต่ปัจจุบันนี้มันแทบจะไม่มีให้ซื้อนะ คือมันน้อยมากอ่ะ ก็พยายามจะหามาอะไรเงี้ยนึกออกไหมคนหน้าเดิมๆที่หามาขายเขาก็เมื่อก่อนเขาก็หามาได้ตลอดแต่เดี๋ยวนี้บางทีสัปดาห์2 สัปดาห์ทีมึงจะไม่ได้จากใครเลยก็มีนะ นึกออกไหม อ่ะต่อไปนี่ พิมพ์นิยมนะครับนี่ก็คืออยู่ในกลุ่มพิมพ์หอพยัญนะครับอยู่ในกลุ่มพิมพ์หอพยัญนะผมบอกไว้ก่อนนะ เป็น ตระกูลพิมพ์นิยมไซส์ใหญ่แล้วกันขอนิยามว่าเป็นพิมพ์นิยมไซส์ใหญ่เพราะว่าจริงๆมันจะมีไซส์ใหญ่เนี่ยน่าจะมีอีกประมาณ2พิมพ์ ก็คือจะมีพิมพ์ที่ต้อแบบนี้พิมพ์หนึ่งแล้วก็พิมพ์นี้แต่พิมพ์เนี้ยสวยพิมพ์นี้คือพิมพ์กับเป็นตรงกับพิมพ์เป็นพิมพ์บังคารเลยเป็นพิมพ์บังคารยุคกลางเลยนะครับสำหรับพิมพ์นี้ องค์นี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะผิวพรรณแบบดูง่ายดูโคตรง่ายเลยแล้วที่สำคัญสวยด้วยเอาไปแขวนแบบ สวยเลยเป็นพระล้างเก่านะไม่ได้ว่าเพิ่งล้างนะเนี่ยเห็นไหมสนิมเขาอยู่แล้วพระแห้งเนี่ยขี้บงขี้เบ้าทุกอย่างยังอยู่นะครับเข้าใจง่ายเอาไปแขวนใส่กรอบเนี่ยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวไปใช้ก็ ผิวยังไงเขาก็กลับอยู่แล้วเนี่ย เอาไปดูเนี่ยสนิมเนี่ยให้ดูว่าเป็นไงนะครับ หน้าตาเนี่ย ชัดเจนสวยงามผิวดีนี่มีเม็ดนี่ตรงหัวใจหลวงพ่อมีเม็ดแร่เห็นไหมเม็ดเบลอเลย นี่ เห็นไหมผิวเบ้าคราบเบ้าอะไรต่างๆเนี่ย ผมไม่ได้เป็นคนล้างเองนะเขาล้างเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยไอเนื้อที่เขาละลายไม่หมดอย่างเงี้ยเนี่ย เข้าใจง่ายสุดๆเนื้อไม่ต้องกลัวครับเขาแห้งอยู่แล้วไม่ต้องมีสนิมหนาๆพอกๆหรอกครับ ไอ้ที่มีสนิมหนาๆพอกๆเนี่ยไอ้ตัวทำเลียนแบบที่เขาทำสีหรือว่าเขาไปใช้กระบวนการเคมีมันก็ทำได้แต่ความแห้งความเก่าแบบนี้ ยากนะจะทำเลียนแบบยากนะผมบอกไว้ก่อนโดยเฉพาะถ้าไปลงกล้องพันเอ็กจะเห็นเลยว่าสนิมที่มันอยู่ในเนื้อเนี่ย นึกออกไหมคือเขาถูกล้างออกไปโดยการขัดโดยการล้างก็จริงแต่สนิมมันจะมีตออยู่ในเนื้อถ้าเกิดคุณลงกล้องพันเอ็กปุ๊บเดี๋ยวคุณจะเข้าใจเลยเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวผมเอาเนื้อผิวที่เขาล้างแล้วเดี๋ยวผมมาลงกล้องพันเอ็กให้ดูดีกว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะเป็นวันจันทร์ก็ได้นะเดี๋ยวผมทำให้ดูหรืออาจจะเป็นในสัปดาห์นี้ก็ได้เดี๋ยวในภายในศุกร์เสาร์ที่นี้ก็ได้เดี๋ยวผมอาจจะทำให้ดู ว่า เนี่ยเนื้อของเขาพระใต้เขาอะมันเก่าจริงมันไม่ได้ว่าเก่าเล่น เนี่ย เก็บได้ก็เก็บนะครับพิมพ์นี้ไม่ได้มีเยอะนะผมบอกไว้ก่อนไม่ได้มีเยอะนะขนาดเนี่ยผมคุยกับพี่ที่เขาเก็บกันหลายๆคนบางคนน่ะเขามีกุเขาพระใต้เยอะมากอ่ะเขายังมีพิมพ์นี้ไม่ได้มาไม่กี่สิบองค์เอง ไม่ถึง10องค์ด้วยเขาก็มีแค่หลักหน่วยเองเขาได้เก็บไว้ผมมาโชคดีอ่ะผมได้พิมพ์นี้มาจำนวนพอสมควรเพราะฉะนั้นผมพอมีผมก็เลยหยิบมาแบ่งนี่แล้วคุณดูเนื้อเห็นไหมเนี่ยเนื้อที่ผมบอกเนี่ย เนื้อที่มันละลายเข้ากันไม่ได้ดีอ่ะนึกออกไหมเนี่ยมันไม่ได้ทำง่ายนะแบบเนี้ย เนี่ยมันต้องเป็นกระบวนการโบราณหรือว่าไอ้ที่เขาเรียกว่าผงชูรสหรือว่าไอ้ที่ ลายตามุ้งนั่นแหละครับเนี่ย เห็นไหม คือผ้าเขาไม่ได้ผ่านการใช้เลยแล้วมันก็จะอย่างเงี้ยคมๆเห็นไหม เนี่ยแล้วผิวแบบเนี้ยเนี่ยพวกอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยละลายไม่หมดอะไรเอ่ยสนิมเอ่ยแล้วเดี๋ยวคุณดูผิวดิ เห็นไหม เนี่ยเม็ดกรวดเม็ดอะไรต่างๆเนี่ยนี่ดูในก้น เนี่ยธรรมชาติแบบนี้นะคือที่อื่นเขาจะสอนวิธีดูคุณยังไงไม่รู้อะแต่ของผมเนี่ยผมกำลังนำเสนอพระ ที่หลวงพ่อเงินท่าน มาสร้างให้นะมาสร้างให้มีประวัติชัดเจนนะ สามารถเรียนรู้ จากแหล่งนี้เพื่อที่จะต่อยอดไปสู่บางคารก็ได้แต่จริงๆแขวนพวกนี้สบายใจกว่าผมบอกเลยว่าสบายใจกว่า ไม่ใช่ว่าอะไรนะไอ้บางคารที่แขวนกันอยู่อะมันใช่หรือเปล่าผมไม่รู้อันนี้ผมไม่ทราบจริงนะ แต่อันเนี้ย มันตัวจริงนะครับ มันตัวจริงนะครับ ประวัติชัดเจนด้วยนะ นี่ ก็มีประมาณนี้สี่องค์แต่จริงๆเนี่ยผมมีเนี่ยพิมพ์นิยมสุดเลยของกู่เขาพระใต้ก็คือพิมพ์นิยมหอพระยันไซเล็กหรืออย่างก็คือกลุ่มพิมพ์เยวันเนี่ยพิมพ์เยวันนะ กลุ่มพิมพ์เยวันนะ นี่องค์นี้ เนี่ยหลังย่นๆน่ะจริงๆผมก็จะมาแบ่งแต่ว่าองค์นี้พอดีเขาเทมา คือผมเห็นไหมเมื่อ 2-3 วันก่อนผมว่าถ่ายผมได้อยู่ 3-4 องค์อ่ะ ก็คือ พวกขอก็พวกพี่ๆเพื่อนๆเขาก็ขอแบ่งผมไปกันหมดละตอนนี้เหลือองค์นี้อยู่องค์เดียวตอนนี้มีอยู่องค์เนี่ยที่จมูกเขาเทไม่สวยป่ะผมก็เลยเนี่ยอนุญาตขออาราธนาหลวงพ่อขออนุญาตแต่งหน่อยแต่งนิดนึงเนี่ย คือตอนนี้ผิวตรงนี้อาจจะใหม่ใช่ป่ะเพราะมันถูกตะไบแต่งใช่ไหมล่ะแต่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวดูไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเขาก็กัด เพราะฉะนั้นผมแต่งเพื่อให้แบบท่านสวยแต่นี่ผมให้ดูผิวนะถ้าใครชอบก็เรียนเชิญนะแบ่งไปได้นะองค์นี้ไม่ว่ากันนะ ไม่ได้หาง่ายนะฝ่าผมจะหามาได้ตั้งหลายปีเนี่ยไหมเนี่ยผมแต่งเห็นไหมจมูกโด่งเลยไหม นี่ผมแต่งนะจมูกโด่งเลยผมไม่ได้แต่งออกมามั่วซั่วนะนี่แต่งให้เห็นปากเห็นไหมเห็นปากเห็นจมูกเห็นคาง เนี่ย อันนี้ดูผิวให้ดีๆนะคุณดูผิวให้ดีๆนะนี่ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ยายวันนะผมไม่ได้พูดเล่นนะเป็นพิมพ์ยายวันนะเนี่ยดู เห็นไหม แล้วเป็นไซส์เล็กนะอะไรที่เป็นไซส์เล็กนิยมมันก็คือธรรมดาของความนิยมอยู่แล้วเนี่ยแล้วดูเนี่ย ย่นย่นแบบนี้นะเห็นไหมเนี่ยทองไอทองผสมย่นย่นแบบนี้ หาในท้องตลาดไม่มีนะผมบอกไว้ก่อนไม่มีนะ ไม่มีแน่นอนคุณไปหามาเหอะ เห็นไหมเนี่ย ดูผิวดูพันให้ดีๆนี่เม็ดกงเม็ดกวดเนี่ยแขวนได้เลยองค์เล็กๆองค์ไม่ใหญ่นะพิมพ์เขาจะเป็นพิมพ์ไซส์เล็กนะผมบอกก่อน พิมพ์ยายวันน่ะ เนี่ยดูเนื้อดิโอ้โหเนื้อแบบโคตรโหดอะเนื้อแบบจัดๆเห็นไหมนี่ดูนี่ย่นเนี่ยเขาเรียกว่าเนี่ยทองหลองทองเหลืองย่นย่นแบบนี้นี่แหละเนี่ยดูไว้ให้ดีเลย ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆกับพระนะ ย่นนี่มันต้องเก่าจริงด้วยนะไม่ใช่แบบย่นแบบเนี่ยดูเอาเนี่ย เห็นไหมนี่แหละที่เขาเรียกว่าย่นย่นเนี่ยครับทองย่นย่นเนี่ยดูไว้เนี่ย เห็นไหม ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับผมบอกไว้ก่อน นี่อย่างโหดเลย พิมพ์นี้เป็นที่ปรารถนาแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆท่าน เอาไปเล่นเป็นบังคารเป็นที่เรียบร้อยละเชื่อผมเถอะเพราะว่าบางองค์เนี่ยที่มันสวยจริงๆอ่ะผมเชื่อว่าเขาไปเล่นเป็นบังคารร้อยทั้งร้อยเลยเขาไม่เล่นเป็นที่อื่นหรอกเพราะว่าลักษณะแบบนี้จะไปเล่นที่ไหนล่ะครับ อย่างผมเนี่ยผมมีองค์สวยๆผมไม่พูดความจริงก็ได้ผมก็บอกว่าอันนี้เป็นบางคานครับเพราะเนื้อมันถึงอะครับพิมพ์มันใช่อะ จริงไหม แต่องค์เนี้ยคือธรรมดาครับพิมพ์เนี้ยเขาจะไม่ค่อยสวยก็คือสภาพจะอยู่เลทนี้แหละเนี่ย ส่วนใหญ่นะจะอยู่สภาพเนี้ยอย่างนี้ก็ไม่ธรรมดา โดยเฉพาะพิมพ์หอพยัญไซส์เล็กเนี่ยเป็นพิมพ์ top สุดของกู่เขาภาใต้ผมบอกให้แล้วพิมพ์หอพยัญไม่ได้มีพิมพ์เดียวปัจจุบันนี้ผมแยกออกมาแล้วรวมพิมพ์นี้ด้วยน่าจะมีทั้งหมดเฉพาะไซส์เล็กนะที่ผมเจอมีทั้งหมด5พิมพ์นะแล้วไซส์ใหญ่ที่ผมเจอก็มีประมาณ2พิมพ์เพราะฉะนั้นเฉพาะพิมพ์นิยมที่ว่าเป็นกลุ่มที่เขาอยู่ในหอพยัญเนี่ย ไม่ต่ำกว่า7พิมพ์แน่นอนนะปัจจุบันนี้นะที่เก็บรวบรวมได้นะ ประมาณนี้ เดี๋ยวไว้เอามาให้ดูนะครับก็จะมีประมาณนี้ละกันก็คือถ้าใครอยากได้องค์นี้ก็เรียนเชิญโทรคุยกับผมก่อนนะ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเคสนใจรายการไหนชอบรายการไหนโทรสอบถามละกันคลิปนี้จะออกอากาศตอน 9 โมงเช้านะครับ โทรเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องแอดไลน์แล้วทักมาแล้วมานั่นนะคือผมไม่อยากไอ้นี่ นะครับ โอเค คลิปนี้แยกย้ายสวัสดีครับ